สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะอ่านะครับมาดูวิธีการที่จะแปลงรูปภาพ ให้กลายเป็นข้อความหรือกลายเป็นตัวหนังสือ นะครับแบบง่ายๆนะครับก็ ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งดีดีเลยทีเดียวนะครับในรูปภาพในที่นี้นะครับไม่ใช่อย่างรูปภาพที่เป็นรูปภาพคนแบบนี้แล้วแปลงเป็นข้อความนะครับเป็นรูปภาพที่อย่างเช่นนะครับ เป็นรูปภาพที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเราก็จะต้องแปลงนะครับจะต้องแปลงจาก พี ดี เอฟ ให้เป็น พี เอ็น จี หรือ เจ พี จี ก่อนนะครับแต่ทีนี้ถ้าอย่างเรามาเจออย่างอย่างตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเรามาเจอ ข้อความที่เป็นในลักษณะของฟลิปอัลบั้มอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าผมอยากจะได้นะครับในส่วนของตรงนี้มันน่าจะเป็นหลักการและเหตุผลนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัว ตัว snipping tool ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับถ้าผมขยายขึ้นมาเนี่ยนะครับ อ่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับอย่างเช่นโอ้ตรงนี้ข้อความดีมากนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นฟลิปอัลบั้มนะครับมันไม่สามารถที่จะอ่า คัดลอกตัวหนังสือไปได้นะครับเห็นไหมครับถ้าเราคัดลอกไปมันก็จะกลายเป็นเปิดหนังสือไปนะครับอ่าเราก็จะใช้วิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ อ่าใช้ snipping tool เนี่ยนะครับ อ่าผมจะวาด ตัวนี้นะครับสมมติผมอยากได้หน้านี้นะครับผมจะได้ข้อความในหน้านี้เนี่ยผมก็จะทำแบบนี้นะครับปุ๊บขึ้นมาเห็นไหมครับก็ กลายเป็นรูปภาพแล้วนะครับเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ Save As นะครับเดี๋ยวผมจะ Save As มาไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า อ่า เจ พี จี นะครับ เจ พี จี อ่า to text นะครับอ่า to word แล้วกันนะครับ to ข้อความครับอ่าแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมคัดลอกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอ่ากด save ไปนะครับแล้วก็ปิดไปนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ปิดไปได้นะครับทีนี้วิธีการที่เราจะแปลงเนี่ยนะครับรูปภาพเนี่ยนะครับรูปภาพเนี่ยก็คือ อ่ามันอยู่ในนี้แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นรูปภาพที่ ผมเซฟไว้ในนี้นะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปภาพ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นรูปภาพนี่เป็นรูปภาพธรรมดานะครับเป็นข้อความนะครับเป็นรูปภาพแต่เราอยากได้ข้อความในรูปภาพนะครับวิธีการง่ายๆก็คือให้เราเปิดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็เปิดเข้าไปที่ Google Drive ของเรานะครับเปิดไปที่ Google Drive ของเรา นะครับเปิด Google Drive นะครับถ้าเราต้องการทำหลายไฟล์นะครับถ้าถ้าเรา เปิดเข้ามาตรงนี้เลยมันก็จะระเกะระกะอยู่ข้างในนี้นะครับผมแนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับก็ไปที่ใหม่แล้วก็สร้างโฟลเดอร์แล้วก็จะใส่โฟลเดอร์ตามที่เราต้องการเช่น เจ พี จี เจ P G นะครับ to อ่า to นะครับ T to to Word แล้วกันนะครับ jpg to Word ก็กดสร้างไปนะครับ อ่าพอสร้างขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วให้เราดับเบิลคลิกเข้ามาข้างในนี้นะครับ แล้วให้เราทำการอัปโหลดนะครับอัปโหลดเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไปที่ใหม่แล้วก็ไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับอัปโหลดไฟล์แล้วก็เลือกไปที่ที่เราได้เก็บไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมเก็บไว้ใน Picture นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ jpg to Word นะครับกด Open ขึ้นมานะครับ รูปภาพตัวนี้ก็จะถูกอัพขึ้นมาอยู่บน Google Drive ของเราแล้ว ทีนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับ ขั้นตอนสำคัญที่ที่จะทำให้มันกลายเป็นตัวหนังสือ ให้เราทำการคลิกขวา นะครับ ดูนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพนี้นะครับ แล้วให้เปิดด้วย Google เอกสารครับ กดเข้ามาที่เปิดด้วย Google เอกสาร อ่าคอยดูนะครับ รอสักครู่ ตอนนี้เขากำลังประมวลผลแซมแซมแซมขึ้นมา อ้าว อ้าวไหนไม่เห็นเปลี่ยนเลยนะครับ อ่า ได้เป็นรูปภาพเหมือนเดิม อ่า อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่าง เห็นไหมครับ จากขีดตัวนี้นะครับ ใต้ขีดตรงนี้เขาจะทำการแปลงนะครับ แปลงที่เป็นรูปตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จากในรูปภาพเนี่ยให้ดึงออกมาเป็นข้อความให้เราแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครบหมดเลยนะครับหากเราต้องการนำไปใช้ให้เรานำส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับไปใช้ เช่นอย่างนี้นะครับผมจะเปลี่ยนตัวหนังสือเป็น ตัว สิบแปดละกันนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็นไทยสารบัญตัวหนังสือมันเป็นสีอื่นอยู่ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอกนะครับ หรือกด Ctrl กับตัว C ก็ได้นะครับ กด Ctrl กับตัว C แล้วก็มาใน Word ของเรามาเปิด Word ขึ้นมา แล้วก็ Ctrl กับ V นะครับ Ctrl V ลงไปนี่นะครับ ถ้ามันยังไม่เป็นตัวหนังสือที่เราต้องการเราก็ เปลี่ยนให้เป็นตัวสีดำเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาแก้ไขเอานะครับ มาจัดการเอาเห็นไหมครับ ข้อความก็จะได้มาตามนี้แล้วนะครับ มาแบบนี้นะครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ที่แดงๆเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงแดงมัน มันความจริงเนี่ยมันผิดนะครับ พอหลังจากมาเนี่ย แต่ว่าเราก็ใช้งานได้นะครับ ผิดแบบไหนนะผมจะทำให้ดูนะครับถ้าเรากดถอยหลังลงไปเห็นไหมครับ มันจะมีสระอากับตัวที่เป็นตัวกลมๆเป็นสระอำความจริงมันจะต้องเป็นสระอำเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ มันถึงจะถูก แต่ก็เหมือนกันครับ ใช้งานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับอ่าอันนี้ก็คือการแปลงนะครับรูปภาพนะครับอ่าแปลงรูปภาพเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปภาพธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นข้อความ แล้วเราก็สามารถที่จะนำข้อความพวกนี้ไปใช้งานได้แบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมองหาวิธีการทำไมถึงจะไม่ต้องพิมพ์ใหม่จากข้อความรูปภาพที่เราอยากจะได้ข้อความข้างในนั้น นะครับ เอามาใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ